ผู้นำสองชาตินะครับอย่างจีนและก็รัสเซียนั้นก็ได้มีการยกสายโทรศัพท์นะครับปรึกษาหารือกันเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อหาความร่วมมือระหว่างกันครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมีการสนทนากันทางโทรศัพท์เมื่อคืนวันพฤหัสนะครับโดยผู้นำทั้ง สองก็ยืนยันการให้ความช่วยเหลือและก็สนับสนุนซึ่งกันและกันใน
Мы видим с вами, что это меняется практически
การต่อสู้กับการ
ежедневно и, к сожалению, не в лучшую сторону.
ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมกับ แสดงจุดยืนต่อต้านการนำการ
Увеличивается число заболевших коронавирусом,
ระบาดของโควิด
все больше таких степени
สิบเก้า มาเป็นประเด็นโจมตีทาง
тяжелого протекания болезни.
การเมือง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับภายหลังการหารือกับประธานาธิบดีปูตินก็บอกว่าทุกประเทศทั่วโลกล้วนเผชิญกับความยากลำบากในการต่อสู้กับการระบาดของไวรัสมรณะ เขาแล้วก็ปูตินนั้นมีการหารือกันทางโทรศัพท์สองครั้งแล้วในรอบหนึ่งเดือนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็ร่วมหาแนวทางความร่วมมือที่ดีกว่าในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดนายสีจิ้นผิงนะครับก็กล่าวอีกว่าปูตินนั้นวางแผนและก็สั่งการการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ในรัสเซียด้วยตัวเองและเขาก็เชื่อว่ารัสเซียจะประสบความสำเร็จภายใต้ความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งของปูติน ผู้นำจีนเผยอีกนะครับว่าจีนและรัสเซียมีเขตแดนที่เชื่อมต่อกันด้วยเทือกเขาและแม่น้ำประชาชนทั้งสองประเทศเป็นมิตรที่ดีต่อกันและประชาชนชาวจีนจะไม่ลืมที่รัสเซียให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ขณะที่จีนอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในการต่อสู้กับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังกล่าวย้ำนะครับว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาเป็นประเด็นทางการเมืองรวมทั้งการกล่าวหาว่าเป็นต้นตอถือเป็นภัยต่อความร่วมมือระหว่างประเทศจีนและรัสเซียร่วมมือกันทำงานเพื่อปกป้องสุขภาพของประชาชนทั่วโลกด้วยดีเสมอมาครับ